คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อาจจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเหล็กเด่นเหล็กตั้งหลักพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ครับเหล็กปักหลักเนาะพี่น้องเนาะ
พอกะเข้าเข้ารุดๆเนาะ
ครับ
คันคันบ่ตามก็สิเข้าเดิเนาะ
แม่นอยู่ครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่หลายหางเด้อครับผมเพิ่นก็ให้หางเดียวบนรางสิครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งอ่าเป็นแนวทางก็ได้เด้อครับผมสำหรับเลขพ่อไพบูลย์เซียนปักหลักครับผม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปสอบถามพ่อเลยเนาะพี่น้องเนาะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นพอเพิ่นสิเกี่ยวข้าวแล้ว
พ่อครับ
ครับผม
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้ำเชี่ยครับ
<laughs> พ่อเกี่ยวอันสิเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
เออหัวหัวตะฟื้น
ฮะ
หัวตะฟื้น
หัวตะฟืน
หัวกระฟื้น
พ่อหัวตะฟื้นไอ้โดนไอ้เสี้ยนน้อยเพิ่นน็อก
ครับ
เสี้ยนน้อย
เสี้ยนดุกกันแหม
โอ้
<laughs> เส้นดุกดิกหาเจ็ด
เออดุกเด็กน็อกพ่อหัวตะฟื้น
โอ้
<laughs>
นับนับสิบบ่ลุกเลยแหม
ครับผม
ป้าเจ้าเสี้ยนตัวน้อยๆรูปหล่อๆคือมาเก่งเถอะนอฮะ
โอ้
ครับ
โอ้ยสสม
งวดนี้ต้องสู้ครับเสี้ยนน้อยแล้วงวดเนี่ย
ครับพ่อ
ปันพอจอหัวเด้อเดี๋ยวนี้พ่อก็เลย
<laughs>
โทรมาบัดใดว่าอุ้ยดุกดิกแม่ขโมยสิ้น
เอาลองเบิ่งเด้อพ่อ งวดว่างหันกับ
งวดนี้
งวดว่างหันหลุดนะพ่อเนาะ
ครับผมหลุดครับถือว่าหลุดหลุดลงมากเลยพ่อ ไอ้หมอขอแก้ตัวดอกงวดที่แล้วหลักสิบมันดึงผิดมันดึงศูสี่กับศูนย์
ค่ะ
ครับ
สามตัวมันมีศูนย์สี่หก
อ๋อ
กันมาศูนย์กับสี่หลักสิบนั่นงวดที่แล้วมันก็เลย
อืม
ผัด
ดึงมาผิดหม้อง
ครับ ดึงมาผิด
ครับ ถ้าว่างวดนี้ที่เอ่อเอาสูตรสูตรที่สองปียังบ่ผิดแล้วครับนะเพราะว่าพ่อที่ งวดนี้ก็สูตรสองปียังบ่ผิดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนสูตรมาพ่อ
ค่ะ
ไอ้ สูตรเดียวครับสูตรนี้ที่สูตรที่โตมาติดมานี่ยังบ่มาหลักผิดมานี่ยังบ่เคยผิดเลยครับ
ครับผม
มันมันเรียกสูตรสี่โตมาตัวหนึ่งสองตัวสามตัวก็มา
พ่อ พ่อ ขึ้น ขึ้น ขึ้นบ่ค่อยดีเลยค่ะพ่อ
พ่ออยู่ที่อยู่ในบ้านพี่ละ
ครับผม
อืม
สูตรสี่ตัวไม่เคยผิด
ครับบ่สองปีแล้วบ่เคยผิดครับ
อืม
ครับพ่อ
เสียงดีเหรอคะพ่อบัดนี้
ครับครับพ่อย่างออกมานอกบ้าน
<laughs>
มาขอเป็นแนวทางเด้อพ่องวดนี้ครับ เพื่อ
ครับผมเอา
พัวๆเลย
เอ่องวดนี้พ่อติด สู่กับลูกดิกเสี้ยนลูกดิกเสี้ยนน้อยลูกรอนั่นนะเพราะว่าเส้นเหนืออย่างเดียวงวดนี้ครับ
ค่ะ
บน
หลักสิบบนหยังพ่อบัดนี้
ครับไอ้ ว่างสี่โตไปแล้วครับมันมาสองโตครับผม
ครับพ่อ
ค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดแปดครับ
หนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดแปดครับผม
ครับผมดึงเด่นนั่นเจ็ดกับแปด
ดึงออกมาได้เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดอืม
ครับ ตัว
ครับพ่อ
ตัวเดียวเจ็ดครับ
เน้นเจ็ด
เน้นเจ็ด
ครับผมเลขชุดมีหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดนี่เริ่มเห็นหลายแล้วครับผมที่น้ำเชี่ยเก่ามาเชียร์ไปเบิ่งมา
ครับผมไป <coughs> สามตัวสองชุดครับหกหนึ่งเจ็ดครับหกสี่เจ็ดครับ
ตัวเก่าตัวนี้พ่อหกหนึ่งเจ็ด
จับแล้วสูตรมันได้จังสี่ครับ
<laughs> กับกับหยังก็เถอะ
ครับผม หกสี่เจ็ด เอาหกเป็นหลักร้อย
ครับหกหนึ่งเจ็ดครับหกสี่เจ็ดครับ
อืม อันหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดพอเน้นตัวใดค่ะพ่อ
เน้นหนึ่งเจ็ดครับผม
เน้นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ครับผม
สามตัวละพ่อ
สามตัวหกหนึ่งเจ็ดครับ
หกหนึ่งเจ็ดหกหลักร้อย
อืม
รองหกสี่เจ็ด
ครับผมงวดที่แล้วเสียดายเนาะเจ็ดผลิตอยู่หลักร้อยมันก็อยู่อยู่มัน มันนั่นหลักสิบมัน พลาดไป
ครับพ่อ
<laughs> บ่เป็นหยังพ่อคันถูกเอ่อซุงวดก็สิเป็นปอบเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
อันนี้
ไอ้
จัดมาเต็มสุดเลยนะพ่อ
เลขงวดนี้มันหน่อยชุด กับปกติเลขนี่มันให้คันให้ถือสุงวดสุงวดมันก็หลายชุดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
หลายชุดยี่สิบห้าหรือสามสิบชุดนี่ขอให้ถือสุงวดคนก็ว่าบ่หลายเด้อครับคนที่ซื้อนะเขาเขาเขาขอให้ออกสุงวด
นั่น นั่น
ครับผม
แม่นอยู่พ่อ
เฮามันเลขชุดเดียวสองชุดนี่โดนโดนเป๊ะเท่นึงแหละครับ
นั่นพ่อเฝ้าถูกใจคักพ่อ
<laughs>
ครับผม
พอมีเลขล่างบ่ครับนี่
เลขล่างบ่บ่งวดนี้งดกันครับผมเอาเอาบนอย่างเดียว
โอ้พ่องดเลขล่าง
ครับ เลขล่างงด
อืม
<laughs> งดเลขล่าง
พ่อติดตูกับไอ้เสี้ยนลูกดิกงวดนี้เอาบนตูเลย
<laughs>
ครับ
บอกเสี้ยนลูกดิกน่ะระวังเด้องวดนี้พ่อไฟบนติดไผสินอกไผงวดนี้
ครับ เพื่อเลขล่างได้พ่อ เสียเส้นดุกดิกให้ล่างคือเก่า <laughs> ครับ
ครับผม ครับผมแม่นอยู่ดอกโอ้แม่นครับแม่นเนี่ยลูกดิกก็ได้
ครับผม
อืมก็สมกับเลี้ยงไว้อยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเอ้ยเป็นเอ่อแสนหูตัวครับ
ค้ำคูณให้พ่อกับแม่อยู่ปุ
ครับ
เออ
พ่อ
คำคูณนี่หลีแสนหูครับ
นั่งฟัง
ค่ะ มันนอนอยู่พ่อนอนฟัง
เก็บข้อมูลอยู่พ่อ
<laughs>
ครับ
<laughs> น้องดุกดิก
อันเกี่ยวข้าวบ่พ่อ
เอ่อเจียวเหลือข้าวเหนียวเนี่ยครับข้าวเหนียวขาวเหนียวหาหกไร่กำลังติดเจียวครับผม
อื้ ม สีอันรถเกี่ยวหรือว่าคนเกี่ยวพ่อ
เอ่อรถเกี่ยวครับทุกมือนี่เขาใส่รถเกี่ยวเลยครับ
โอ้รถเกี่ยว
อืม
คนหน่อยดอกเตียนเอาคนเกี่ยวเพราะว่ามันอืมจังไดล่ะรถเกี่ยวเขาเอารถเกี่ยวหมดแล้วทั้งบ้านทุกมือนี่ครับ
ครับพ่อ
ค่ะ
ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมเลขพ่อไพบูลย์พ่อก็เป็นเซียนเลขปักหลักครับผม งวดนี้พ่อจะจัดให้แบบมาเต็มชุดจักหน่อยเด้อครับผมหลักสิบพอว่างให้หนึ่งกับสี่ครับพี่น้องหนึ่งกับสี่สำหรับหลักหน่วยก็คือเจ็ดกับแปดครับ
ครับผม
ครับ เพราะว่างวดว่างหันพอเอามาแค่ตัวเดียวหนึ่งก็เลยพลาดไปเด้อครับผม จริงๆ สูตรเต็มพอหลักสิบมันจะมีศูนย์มีสี่แล้วก็หกตัวหนึ่งครับ พอจับศูนย์มาครับงวดนี้ก็เลยจัดเต็มให้ครับผม เด่นสุดๆเด้อครับผม
ครับ
พ่อก็เน้นไปที่เจ็ดกับแปดครับ เด่นเด่นแบบตัวเดียวก็คือเจ็ดครับ จับคู่ให้พ่อกับให้สองหางเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาก็มีหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดครับผม เลขสามตัวพ่อก็จัดให้มีหกหนึ่งเจ็ดกับหกสี่เจ็ดเด้อครับผม เน้นที่หกหนึ่งเจ็ดครับ
ตัวเก่าเนาะ
ตัวเก่าเด้อครับพี่น้องสลับตำแหน่งกันอยู่ครับพ่อครับ
ค่ะ
ครับผมงวดเอ่องวดที่แล้วเอ่อลักหกมามันเหลือเลขชุดสองตัวพ่อที่บอกมันเหลือหกหนึ่งกับหกหกแหม่
โอ้ย
มันเกือบเกือบคือคือลักษณะเจ็ดสองหั่นน่ะงวดเอ่อสามเจ็ดสอง
โอ้ ครับพ่อ
อืม
เจ็ดสองมันเหลือเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดงวดหนึ่งงวดที่แล้วเหลือหกหนึ่งกับหกหกพ่อปัด <laughs> เมื่อเอาใจหลักหกนั่นนี่
คำคำว่าเหลือหมายความว่าไงพ่อ
เหลือเหลือชุดเด่นครับผม
โอ้เหลือชุดเด่น
อืม บัดนี้
หลักหกอะเหลือเหลือหกหนึ่งกับหกหกครับงวดที่แล้ว
บัดนี้เอาออกมาหมดแล้วแม่นบ่พ่อบัดนี้
ครับบัดนี้เอ่อคือบอก เอฟ ซี ได้เลยครับไว้ใจได้เลยต่อไปนี้พ่อที่พ่อที่เต็มที่ทุกทุกงวดทุกสูตรเลยครับผม
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งกับสี่นะพ่อเนาะหลักสิบนี่
แมนครับแมนหลักหน่วยเนี่ยว่างเจ็ดกับแปดครับ
ค่ะ
ครับพ่อก็ลูกหลานก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม
พ่อ
ครับผม
คัน คันสมมุติว่า
ครับ
อั่น รอรอมื้อสุดท้ายค่ะพ่อ ได้แบบว่าเด็ดดังจั่งใด อั่น พ่อโทรมาเด้อลูกสิโทรคืนค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสิฮะโค้งสุดท้ายฮะไอ้ฝันดีกะสิก็ไปหาครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เข้ามาเชียร์กะ
ครับนายอยู่ดีมีแห้งสองคนนะครับเด้อทั้งสองคนนั่นแหละครับ
ครับผม ครับพ่อ
พ่อก็อยู่ดีมีแรงเด้อทั้งครอบครัวพ่อเด้อพ่ออยู่ดีมีแรงขอบคุณพ่อหลายๆที่มาเป็นสะพานบุญให้ทางช่องอ่าเก้ามาเชียร์เด้อพ่อ
เออ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับพ่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับพี่น้องครับกะได้มาแล้วเด้อครับผมเลขของพ่อไพบูลย์ก็ลองเอาพิจารณาเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่เด้อครับผม ครับมีเลขสองหางเน้นๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องคาถาเงินบ่ขาดมือครับผมตั้งนะโมสามจบครับ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ ขอให้พี่ให้น้องพ่อแม่สุขูสุคนถูกหวยและเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ